อ่ะยังอยู่ใน
งานสายมู
งานสายมูในกลิ่นอายวาเลนไทน์ค่ะ เมื่อวันแห่งความรักที่ผ่านมาช่อง สามเขาก็ร่วมกับทางเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ จัดกิจกรรม Love Mutelu พิธีบวงสรวงพระตรีมูรติดิฉันก็ไปมานะ ก็มีผู้บริหารของทางช่อง สาม นะคะ คุณตู่ปิยวดีนะ คุณมาวิน ดรณัฐกิจตั้งภูลสินธนารองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบมจเซ็นทรัลพัฒนา แล้วก็พี่หนุ่มกฤษผู้จัดละครเรือนธาตุแล้วก็มีนักแสดงเรือนธาตุด้วย ตี๋อ๊ะอายอันดานินจา แล้วก็มีออกัส แล้วก็น้ำฟ้าจากรักท่วมทุ่ง มาแจกความสดใสเล่นเกมกับแฟนๆนะคะ ก่อนที่จะไปทำพิธีบวงสรวงพระตรีมูรติกันเพราะว่าพระตรีมูรติเนี่ยเชื่อว่าท่านประทานความรักนะคะอ่ะเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของเหล่านักแสดงกันค่ะ
ใครเคยมาบ้างครับ
ไม่เคย
ยังไม่เคยครับ
เคยมาไหว้เคยมาไหว้องค์พระพิฆเนศอะค่ะแล้วก็เหมือนน่าจะเคยไหว้องค์พระตรีอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่านานมากๆแล้วค่ะ
ขอเรื่องอะไรตอนนั้น
กันไม่เคยเลยแต่วันนี้มาขอความรักครับ
ว้าวไอ้น้อง
หนูน่าจะเคยมาไหว้ค่ะ แต่ว่าไหว้เรื่องงานยังไม่เคยไหว้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับวาเลนไทน์เกี่ยวกับความรักค่ะ
น้องตียังไม่เคยไหว้เลยครับว่าวันนี้ก็จะมาลองเหมือนกันเผื่อว่าวันนี้จะได้
ยังไงบ้างเตรียมตัวอ่านคำแนะนำอะไรยังไงมาบ้างไหม
โอ้โหเขามีอยู่เขามีอยู่คำสวดอ่ะวันนี้ต้องได้แฟนกลับบ้านนะขอความรักที่ทำให้เกื้อกูลสบายใจอ่าแล้วก็ขอให้เข้ากับครอบครัวของเกื้อกูลได้ด้วยอ่าครับผม
บุษบงล่ะถ้ามาขอความรักกับพระตรีจะต้องขอแบบไหนยังไง
หนูคิดว่าถ้าบุษบงมาไหว้พระตรีบุษบงน่าจะขอเกี่ยวกับขอให้คุณหญิงมีสุขภาพที่ดีใช่แล้วก็ขอให้คุณทำกับคุณสร้อยเมตตาบุษบง
ต้องขอความรักนะคะพระตรีน่ะ
อันนี้ก็ความรัก
ความรักความเมตตาความรักความเมตตา
ในครอบครัว
ในมุมแสงจันทร์ก็คงขอให้ได้เจอเธอทุกวันได้เจอเธอบ่อยๆค่ะ แล้วก็ขอให้เธอยังไม่มีใครค่ะ
เอารูปไปให้แบบพระตรี
ใช่ค่ะก็คือเปิดรูปเกื้อกูลเลยปังทีเดียว
ถ้าเป็นมยมนะคะก็จะขอให้แม่ผ่องเปิดใจให้มยมสักทีค่ะ และในวันนี้นะก็จะมีการอาเฉลยบางอย่างแล้วค่ะปมที่แบบเฉลยแล้วว่าเราอะคือสายสมรปลอมตัวมา ก็อยากจะขอแม่ของเราให้เอ็นดูมานะด้วยค่ะ
แล้วมานะถ้ามาขอพระตรี
ก็คงขอให้ความรักของเราสองคนเป็นไปได้
ทำไมล่ะทำไมมันแบบยังไง
เพราะความรู้สึกของเราเนี่ยมันมีให้เต็มร้อยอยู่แล้วแต่สถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆมันทำให้รู้สึกว่าความรักของเรามันยากนะแต่เราก็ไม่ยอมแพ้ครับ
ขอให้
ครับก็ฝากละครรักท่วมทุ่งของเราด้วยครับก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับก็ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับก็ฝากติดตามกันเยอะนะครับ
ก็ขอฝากละครเรื่องเรือนธาตุด้วยนะคะ ก็ทุกวันพุธพฤหัสเนาะเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง
ครับ
สามกดสามสิบสาม ก็ช่วงนี้กำลังเข้ม ข้นมากๆ
on air ใช่
บอกเลยว่าถ้าพลาดก็คือจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่นอน เพราะว่าพลาดตอนเดียวนี่คือพลาดไปหลายอย่างมาก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันหนึ่งมันเกิดพันเหตุการณ์ค่ะทุกคนในเรือนนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะสาธุ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็ผ่านพ้นไปหมด